สวัสดีค่ะวันนี้ช่วยข่าวเกมซากุระ school simulator ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำนางฟ้า วี เอส กับ ผีที่โรงเรียนนี่ค่ะแต่มันไปดูกันเลย นี่ไงเป็นไงนางฟ้ากระพือปีกได้ด้วย เฮ้ย โอเค แล้วตอนนี้เราต้องไป ปรับเวลาเป็นตอนคืนกันทุกคน นางฟ้าไม่มีอุปกรณ์อะไร จิตใจบริสุทธิ์ มีแค่ปีกกระพือกระพือ แล้วก็มีแบบว่าโอ้โหสัญลักษณ์รูปแมวด้วยทุกคนสงสัยที่นี่ เอิมคนที่สร้างเกมนี้น่าจะรักแมวสุดๆโอเคปรับเลย ให้ได้ยี่สิบเอ็ดนะคะเขาเคยลองมาแล้ว โอเค อ๋อไม่กลับ เอากลับกันละ ไปชั้นสามเลย ทีละ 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 ตอนแรกเราต้องเอา เอากากก่อนต่อไปค่อย บอกว่าขั้นสุด อืม อืมฮะเออเออเออต่อยเก่งนะ หนีสิครับจะรออะไร อืม เออ อืม เออ โอเคเราจะแบบว่า เออ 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 เอาสิเออ เออเออเออเหือก วาร์ปก่อนทุกคน โอเควาร์ปมาแล้ว เราไปรอที่หน้าโรงเรียนเลย ตอนนี้เขากำลังจะ พยายามมาที่นี่ให้ได้อะ อยู่ข้างบนแน่เลย อ๋ออยู่นู่น อยู่นู่นใช่ไหมจ๊ะ อยู่ไหนอะ ตรงเนี้ย ไม่มีเลย เอออยู่ไหน อยู่ไหนอะอยู่ไหน โอเคทุกคนต่อไปก็ต้องรอ รอแล้วมันก็มาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วเอ้า โอเค ต่อยเลย ต่อยเลยต่อยแล้วก็เตะด้วยครับอุ้ยเตะไม่โดน ต่อยเลย ต่อยแล้วก็เตะด้วยครับเออเออ โอ้ย เนี่ยเออใช้วิธีนี้เออ เออจะตัวแล้ว เออ เออ โอเคเราต้องต่อสู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ยเออ โอเค ต่อ มา นางฟ้าก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ เกิดได้ทุกครั้ง เฮ้ย โอเค บินไปต่อเลยบินบินบินอะบินบินบิน โอเค เราจะ มาจะเอ๋นะคะ เอา ทีจะจะเอ๋เราก่อนละ เออเออเออ เออ เออ เออเออ มันมาหาเราเออเออ มันต่อยแรงนะต่อยแรงจริง ต่อยแรงมากเลยอ่ะ โอเคต้องวับต่อ วับต่อจนกว่าจะสงบสติอารมณ์ให้ได้ เออ มาซื้อของป้องกันจนหมดตังค์ ป้องกันตัวเองไว้ก่อน เฮ้ยคุณตอนนี้เราไม่มีเงิน เราต้องไปเอาเงินที่บ้านแล้วเพ่นไปที่บ้าน ตอนนี้มันทยอยทยอยเข้ามา ไม่ใช่มันจะทยอยเข้ามาในบ้านเราใช่ไหม เออ ออกมาได้แล้ว เฮ้ยมันมาบ้านเราทำไม ใครบอกให้มาบ้านฉันอืม จบ โอเค ตอนนี้ เราไปไว้ที่นี่กัน เออแล้วก็ไปเอาเงินด้วย โอเคต่อไปก็ต้องเป็น เป็น เอ่มสีเงินนะเอ้ยไม่ใช่สีทองสีทองทองอลัง แท้แด โหถ้าเหมือนมีแรงมาทุกวันนะเนี่ย ว้าวว้าวตีไม่โดน มาสิตีไม่โดนตีไม่โดนตีไม่โดน หนีหนีหนี หนีลงไป หนีลงไปอีก หนีลงไปอีก ลงไปอีกแล้วออกไปเลย ออกไปได้แล้ว เราออกมาได้แล้ว แล้วก็หนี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  อืมเออเออ อืม เออ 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 ฮาร์ยะ ยะ เฮ้ย อืม เราต้องใช้ปีกช่วยนะคะปีก ปีกช่วยอืมอืม อืม โอ้โห อืม อืม มา อ้าโอ้ โอเค ตอนนี้ โอ้ ช้าเออเออยออ๋ออ๋ออ๋อ ยา ยา ยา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  ฮ่ามาสิอืมอืม เออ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  มา มาสิทำไมครับผมไม่กลัวครับ เออ ผมไม่กลัว ทำไมผมต้องกลัวด้วย ผมเกิดได้หลายครั้งอ่ะ เออเออ เออ เออ เออเออ มา ตอนนี้ผมจูบจูบด้วยตีไปด้วยจูบไปด้วย อืมอืม อืม เฮ้ย ทำไมถึงทำกับฉันได้ อ้า ช้า เออโอ้โห ไม่โดน อืม เออ เออ อืมอืมอ้อมาเซ่ มา อืม อืม ช้าช้า มามาอืม ช้าอ้าว เอือก อืม ตอนนี้กี่นาทีแล้วอะ แปดนาทีเหลือเหลือเวลาอยู่ อืม อืมอืมเออช้า มาอืมอืม เออเออเออ อืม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 ก็ มาช้าเออ ไปโรงพยาบาลก่อน ไปที่โรงพยาบาลโอ้ยไม่ใช่ โรงพยาบาลสิครับ ผมจะมานี้ขอบคุณครับ ตอนนี้ เขาอยู่ที่ไหน เราแค่หันไปแล้วเราก็ตรง แล้วก็หันไปแล้วก็ตรง นี่ไงเจอแล้ว อืมอืมอืม อ่า เอออืมอืมโอเค ตี แสดงว่าเออคือตรงนี้เออ อุ้ยอย่าไปฟ้อง ขอร้องอย่าไปฟ้องเป็นเพื่อนกันเถิด โอเคบ๊ายบายนะ กลับไปร้านซูชิตัวเองเถอะ นี่ กลับไปที่ร้านตัวเอง อย่าเพนออกมา ไม่เป็นไรเรามีวิธีอย่าคิดว่าเราไม่มีเรามี เออ เราจะเข้าไป เออ เสียงดังอ่ะ ดัง เออ โอเคลบ แล้วก็นี่ ยังออกไม่ได้ อืม นี่ เฮ้ย อึ๊บ เฮ้ย ไปทำไมต้องหันหลังให้เราด้วยอ่ะ เฮ้ย ไปแล้วนะ โอเค ปรับเป็นตอนเช้ากันเลย ปิดคลิปการสลับนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กดแชร์ค่ะ บ๊ายบาย